ครับ สวัสดีครับ วันนี้เอก Premium Shine นะครับ มาพบกันอีกแล้วก็มาแนะนำว่า อย่างคันนี้Alphard เคยติดตั้งตัวฟิล์มใสกันรอยทั้งคันมาแล้วจากที่อื่นนะครับ ผมจะมาแนะนำว่าฟิล์มใสกันรอยครับณปัจจุบันมันมีหลายเกรด นะครับ คุณภาพก็แตกต่างกันออกไป อย่างคันเนี้ย คุณภาพก็จะ เวลาโดนรอยขีดข่วนนะครับ ฟิล์มมันจะไม่สามารถซ่อมแซมตัวเองได้นะครับลองมาดูใกล้ๆ อย่างเดี๋ยวผม test ให้ดูหลักๆ คือจริงๆแล้วเนี่ยยังไม่ test นะครับ รถที่ติดตั้งมาคันนี้น่าจะประมาณปีนิดหน่อยนะครับ มันก็จะเห็นมีรอย บนผิวฟิล์มแล้ว เห็นไหม น่ะเป็นเส้นขนเล็กๆๆๆๆเต็มไปหมดเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวผม test ให้ดู ใกล้ๆลองมาซูมใกล้ๆ อย่างเอาแป้งทองเหลืองถูนะฮะ เห็นไหมฮะ รอยเต็มเลยครับ แล้วรอยตรงเนี้ยมันจะไม่หายนะครับ มันจะไม่หาย มันก็จะคงอยู่บนผิวฟิล์ม มันก็จะทำให้รถเราเนี่ย ดูแล้วไม่เงางาม แล้วก็ไม่สวย นะครับ พวกขอบมุมต่างๆเนี่ยครับ เนี่ย ก็ยังเห็นได้ชัดว่ามีขอบฟิล์มที่เลยออกมานะครับ เนี่ยพวกเนี้ย แล้วก็ตรงเบ้ามืออย่างเงี้ยครับ อันเนี้ยจะเห็นได้ชัดเลย นะครับ ว่ามันจะมีชิ้นที่เอามาแปะต่อกันต่อกัน มันดูไม่สวยงาม อย่างคันเนี้ยลูกค้าเอามาลอก แล้วก็เดี๋ยวให้ทาง Premium Shine ของเราเนี่ยติดตั้งใหม่ทั้งคันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลอกเสร็จแล้วเนี่ย มา test คุณภาพฟิล์มที่ร้านแล้วก็ดูงานติดตั้งหลังจากลอกแล้วก็ติดใหม่แล้วรถจะมีความสวยงามขึ้นขนาดไหนเนี่ยพวกรายละเอียดพวกขอบมุมอย่างเงี้ยครับ เนี่ย หรือแม้กระทั่งเนี่ยกระจกมองข้างก็จะเป็นชิ้นต่อ นะครับเนี่ย พวกเบ้ามือ ส่วนอื่นๆเขาก็ไม่ได้ติดมาให้ด้วยนะครับ พวกโครเมียมพวกเนี้ย ชิ้นโครเมียม ต่างๆเนี่ยไม่มีเลยนะครับ ไม่ได้ติดตั้งมาเลย พวกนี้ก็คือ ใช้งานไปมันก็จะเป็นรอยเหมือนกัน ครับ แล้วก็เนี่ยพวกชิ้นด้านล่างเนี่ย ไม่ได้ติดตั้งมาให้เลย พวกกาบต่างๆเนี่ยไม่มีฟิล์มเลย แต่เดี๋ยวทางเราจะติดให้ทั้งหมดเลยนะครับ พวกชิ้นงานพวกนี้ แม้กระทั่งไอ้ที่เปิดประตูเนี่ย เดี๋ยวเราก็ติดตั้งให้หมด โอเคแล้วเดี๋ยว เราจะลอกฟิล์มแล้วก็ ผลงานเสร็จแล้วเราจะถ่ายรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับ โอเคครับ